สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ในป่าเห็ดครับผม เมืองยังพี่น้อง เห็ดปวกครับผมพอของดีครับ นี่ครับป่าเห็ดปวกโลเห็ดโคนครับ เก็บบนแล้วพี่น้องหลายแฮง ผมเมื่อยผมนั่งเศร้ามีแห้งสามเทือแล้วเก็บบนแล้วอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นดอกตูมนะพี่น้องมันเลยเก็บซะคือดอกบานค่อยๆมึงพี่น้อง สวยๆเลยครับ ให้มึงเลยพี่น้องนี่อีกกองหนึ่ง กองที่สอง มึงอีกกองหนึ่ง กองที่สาม เฮ้ยกองที่สี่มีแต่ดอกตุ้มๆเลยพี่น้อง สอง สาม สี่ มึงพี่น้องพุ่น เก็บมาแต่พุ่นมึงครับผม ยังบุเปิดแต่พี่น้องจะใส่มึงอีก เสามีแห้งเทือที่สามครับเทือที่สี่ มันหลายโหดครับ เออ หิวเขาก็หิวพี่น้องมึงเนี่ย เนี่ย มีแต่เห็ดปวกไอ้ต้อยพี่น้อง เนี่ย เห็ดปวกไอ้ต้อยพี่น้องดู หุ่น หุ่นข้างในอีกพี่น้องหุ่น โอ้ย เป็นจุ่มๆเลย เมื่อยพี่น้อง เศร้ามีแห้งก่อน <laughs> เฮ้ยตายตาย สรุปผลงานครับพี่น้อง ออกจากป่ามาแล้วครับ นี่ครับ บงหัวจากลูครับดูเอา ดอกตุ่มๆทั้งนั้นเลยครับ มันไม่ได้หน่อยเลยพี่น้อง
ได้
โน่ น่าจะพอทำกว่าสองโลเนาะ สองสามโลนะ มืดครับ ตุ้มๆทั้งนั้นนะครับ แล้วอีกหมู่หนึ่งพี่น้องผมพอไว้อีกหมู่หนึ่งของเช้าแต่มันบ่หลายนะมันประมาณยี่สิบกว่าดอกกำลังแทงขึ้นผมเลยบ่เก็บผมกะว่าบ๊ายบายค่อยมาเก็บอีก เพราะมันอยู่ไกลบ้านบ่ไกลนะครับ มันอยู่หกขวบบ่มีคนเห็นดอก เดี๋ยวรอชมอีกหมู่หนึ่งนะครับ โอ้ยสะออนทางเนาะพี่น้องเนาะเป็นเห็ด ทั้งนี้เขาเรียกว่าเห็ดโคนหัวดำเนาะครับถ้าเป็นอีสานบ้านผมก็เห็ดปวกจิกนะ ปวกจิกหรือเห็ดปวกดำนั่นแหละพี่น้อง แจ๋วเลยครับผม